ท่านอยู่ในอำนาจเพียงแค่2 สัปดาห์ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
แล้วก็มีนายกรัฐมนตรี
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยคิดว่าหลังจากทำรัฐประหารเสร็จปั๊บเนี่ยใน2 สัปดาห์นั้นคิดว่าอยากจะทำอะไรมากที่สุดครับ
จริงๆแล้วก็ ในความต้องการในฐานะที่เราดูแลเรื่องความมั่นคงเนี่ยนะครับ ผมอยากเห็นชาติบ้านเมืองเนี่ยเรียบร้อยมากกว่าอันดับแรกเลยนะฮะมีความสงบเรียบร้อยมีความรักกันสามัคคีกันไม่ต้องมามีการเคลื่อนไหวหรือมีอะไรกันทุกคนก็กลับไปอยู่บ้านทำงาน รัฐบาลก็เข้ามาบริหารประเทศ ตามระบอบประชาธิปไตยถึงแม้
ให้เกิดความสงบ
ครับ
ตกลงอันนี้ท่านได้
ครับ
แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับที่คิดว่าใน2 สัปดาห์นั้นเนี่ยตอนนั้นอยากจะทำ
คือสิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะครับว่าในช่วงก่อนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างในเรื่องของ การหมิ่นพระเดชานุภาพ
ครับ
เรื่องของการคอร์รัปชันเรื่องของการ เข้าไปมีอิทธิพลต่อเหนือองค์กรอิสระต่างๆเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราเห็นดังนั้นเราก็อยากเห็นว่า ในส่วนพวกนี้เนี่ยมันควรจะต้องจัดระเบียบ
ครับ
ต้องควรจัดระเบียบมีการดำเนินการตามกฎหมายอะไรต่างๆพวกนี้
คราวนี้ ท่านจะจัดระเบียบดำเนินการตามกฎหมาย
ครับ
เมื่อท่านเป็นองค์รัฐาธิปัตย์
ครับ
ทำไมไม่จัดการยึดทรัพย์คนที่ โกงชาติบ้านเมืองหรือว่าทุจริตคอร์รัปชันแต่ท่านดันไปตั้งคตส.เข้ามาตรวจสอบแล้วก็ทำเหมือนกับกระบวนการตามปกติคตส.ก็มาทำหน้าที่แทนปปช.ปปง.และหลายๆส่วน มาอยู่ที่ตรงนี้แล้วยังต้องส่งอัยการส่งศาลไปตามลำดับชั้น ทำไมตอนนั้นไม่จัดการซะเลยทีเดียว
จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมเรียนตอนต้นว่าเราไม่ได้เตรียมการอะไรล่วงหน้านะครับ ดังนั้นการปฏิวัติทุกครั้งของคนที่จะทำการปฏิวัติเนี่ยเขามีองค์คณะ มีการเตรียมการอะไรต่างๆมากมาย
ครับ
นั้นอันใดก็ตามที่มันเกิดขึ้นและที่มันกำลังที่ได้เกิดขึ้นมาแล้วแล้วกำลังจะเกิดขึ้นข้างหน้าเนี่ยเราคิดหลายๆเรื่องนะครับ คิดหลายๆอย่างที่จะทำให้มันเกิดข้างหน้าเนี่ยมันจะเกิดความเป็นธรรมเกิดความถูกต้อง ดังนั้นส่วนที่จะมาทำให้เกิดความถูกต้องก็คือใครก็องค์กรที่มันจะต้องเข้ามาจัดการเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรง ตามขั้นตอนของมัน
คืออยากจะได้องค์กรที่เป็นที่ยอมรับและตามขั้นตอนของกฎหมาย
ครับ ของกฎหมาย
เพราะฉะนั้นท่านไม่ได้ปรารถนาว่าเมื่อข้าขึ้นมาแล้วได้อำนาจแล้วก็จะใช้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดลงไปเลย
คือจริงๆแล้วมันจะต้องมีขั้นตอนในการทำนะครับผมยืนยันว่าความถูกต้องและความเป็นธรรมเนี่ยมันจะเป็นจุดในการแก้ปัญหาของความรักกับความสามัคคีได้
ครับ แล้วเรื่องที่ว่าหมิ่นเหม่หมิ่นพระบรมเดชานุภาพนะครับ
ครับ
ในช่วงนั้นท่านได้ทำอะไรไหมครับ
จริงๆเรื่องนี้นี่เป็นเรื่องใหญ่นะฮะเพราะว่าเราก็รู้ว่ามันเป็นคดีอาญา
ครับ
ฉะนั้น ในการดำเนินการเนี่ยผมคิดว่าเราทำกันมาพอสมควรนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็คือว่า เราไม่อยากจะให้ไปกระเทือน นะครับเรื่องพระยุคลบาทของพระองค์ท่านก็ให้เรื่องนี้มันก็คงจะเป็นนโยบายอะไรกันในภาพรวมนะครับ
ครับ แล้วเรื่ององค์กรอิสระนะครับที่เขามาครอบงำองค์กรอิสระเนี่ยตกลงท่านทำอะไรครับในช่วง2
ครับ
สัปดาห์นั้น
ก็ได้มีการแต่งตั้งทั้ง กกต.นะครับกตส.ปปช.อะไรต่างๆพวกนี้ก็ถือว่าเป็นองค์กรที่อยู่ในห่วงเวลาตรงนี้เราก็สามารถทำได้ทำนั้น
หมายความว่าปรับเปลี่ยนองค์กรอิสระที่มีปัญหา
ครับ
ท่านอาจารย์ปรีดีเนี่ยเคยปรีดีพนมยงค์นะครับเคยพูดไว้ว่า
ครับครับ
ขณะที่ข้าพเจ้ามีอำนาจแต่ไม่มีประสบการณ์ แต่เมื่อมีประสบการณ์ก็ไม่มีอำนาจ คำคำนี้เนี่ย ไปโดนใจอะไรท่านบ้างไหมครับ
ถ้าพูดถึงว่าคำพูดของท่านก็คือผมในวันนั้นมากกว่า
เหมือนกัน
เหมือนกันในวันนั้นมากกว่า
หมายความว่าตอนนั้นท่านยังไม่มีประสบการณ์
ครับ
มีแต่ว่ามีอำนาจ
ครับ
แต่บัดนี้พอมีประสบการณ์ก็ไม่มีอำนาจ
ไม่มีอำนาจ
ตกลงถ้าท่านหวนกลับไปได้2 สัปดาห์นั้นท่านจะทำอะไรครับ
ผมคิดว่ามันมีอะไรต้องทำเยอะแยะมาก เราคิดว่าประเทศชาติเราคงไม่เป็นอย่างทุกวันนี้
พอจะยกตัวอย่างสักนิดได้ไหมครับเป็นบทเรียนสำหรับผมและก็ท่านผู้ชมทั้งหลาย
จริงๆแล้วถ้าพูดไปนะฮะมันก็จะทำให้เรามองว่า สิ่งที่เราทำนั้นกลายเป็นเผด็จการหรือเป็นการปฏิวัติเพื่อแสวงอำนาจนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้ขอให้เป็นเรื่องของ ความรู้สึกส่วนตัวขออนุญาตเก็บเอาไว้ดีกว่า <laughs> เก็บเอาไว้ดีกว่า
ขอถามสักนิดหนึ่งได้ไหมครับว่า ถ้าถอยกลับไปได้ท่านจะเป็นนายกรัฐมนตรีเองไหมครับ
เป็นเรื่องที่ถ้าวันนั้นต้องคิดหนักมากนะครับเพราะว่าผมไม่ได้อยากเป็นแล้วสรุปว่าผมไม่อยากเป็น
ผมทราบว่าท่านไม่อยากเป็น
นะครับ ครับ
แต่ถ้าการเวลาถอยมาแล้วปัจจุบันมีประสบการณ์ แต่ตอนนี้ไม่มีอำนาจแต่ถ้ามีประสบการณ์อย่างนี้และมีอำนาจเหมือนวันนั้นเนี่ย
ครับ
ท่านจะเป็นนายกเองไหมครับ
คือมันมีประเด็นเดียวครับที่ทำให้ผมเนี่ยเกิดค่อนข้างจะต้องคิดมากก็คือว่าถ้าผมเป็นแล้วเนี่ยประชาชน เห็นด้วยไหม จะมีความแตกแยกในภาพของสังคมเพิ่มขึ้นหรือลดลง ถ้าเผื่อว่าผมเป็นแล้วสังคมเขารับได้แล้วก็สังคมเกิดความรักมีความสมานฉันท์และเข้าใจเปิดกว้างให้กับการที่ให้ผมทำงานผมยินดีจะทำเป็นมัน
หมายความว่า ท่านเองก็คิดว่าถ้าเป็นเองเนี่ยอาจจะทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับยังมั่นใจ
แต่เกรงอยู่ว่าสังคมจะรับได้หรือไม่
ครับ
ถ้าประเมินว่าสังคมรับได้คงเป็น
ครับ
ก่อนการเลือกตั้งปี 50 เนี่ยท่านไปเป็นรองนายกรัฐมนตรี
ครับ
ไปอยู่ในฝั่งการบริหารแล้วเนี่ยท่านพบอะไรที่ทำให้ได้เรียนรู้อะไรตรงนั้นบ้างไหมครับ
ในส่วนของการบริหารบ้านเมืองนี่นะฮะ ผมมองดูว่าฝ่ายที่เป็น รัฐบาลดีกว่าเอากันที่ประชาชนฟังแล้วเข้าใจง่ายๆ
ครับ
ฝ่ายที่เป็นรัฐบาลเองเนี่ยผมมองไปที่คณะรัฐมนตรีเนี่ย ผมว่า คณะรัฐมนตรีแต่ละท่านเนี่ยจะต้องมีประสบการณ์มีความรู้มีความสามารถมีความตั้งใจจริงในการที่จะบริหารประเทศมากกว่าที่เป็นอยู่ มีความคิดที่เริ่ม มองการไกลมีวิสัยทัศน์มากกว่าที่เป็นอยู่ แล้วมันจะทำให้บ้านเมืองเรานี้มันไปได้
ควรจะมีวิสัยทัศน์มองการไกลและตั้งใจมากกว่าที่เป็นอยู่
ครับ
มากกว่าที่เป็นอยู่ในขณะที่ท่านเข้าไปเป็นรองนายก หรือมากกว่าที่เป็นอยู่ในขณะรัฐบาลอภิสิทธิ์ขณะนี้ครับ
ผมว่า เอาละครับยอมรับว่าตั้งแต่เดี๋ยวนี้ถอยกลับไปเนี่ยผมยังอยากจะเห็นรัฐมนตรีที่เป็นแต่ที่ผมพูดเมื่อกี้
ครับ